ช่องลากันตัวสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาพัฒนาฉบับเลขทูบข,ของอาจารย์ไนติมวันที่12กันยายน2568แนวทางหลาพัฒนาฉบับเลขทูบวันนี้8 8 1ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ